สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมอาคารพาณิชย์นะครับที่เหมาะสำหรับทุกธุรกิจมากๆนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในทำเลที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับ กับ location ที่ตั้งอยู่บนถนนกลางเมืองที่รายล้อมไปด้วยออฟฟิศสำนักงานโรงแรม แล้วก็หมู่บ้านจัดสรรต่างๆนะครับตั้งแต่ระดับกลางไปจนถึง high-end เลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ใจกลางแหล่งธุรกิจได้อย่างเต็มปากนะครับ พาเข้ามาชมด้านในก็จะเห็นได้ว่าที่หน้าตึกเรานะครับสามารถจอดรถได้ สามถึงสี่ คันเลยทีเดียว อันนี้ยังไม่รวมริมถนนนะครับ และขอกระซิบบอกอีกนิดนึงนะครับว่าทำเลตรงนี้ที่เรากำลังนำเสนออยู่ครับเป็นทำเลที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วจากร้านอาหารที่ได้รับมิชลินถึง สอง ปีซ้อนเลยนะครับตั้งใจว่าจะขยายสาขาเพิ่มนะครับแต่ติดปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยครับเลยยังไม่ได้ไปต่อในช่วงนี้ เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของทำเลก็แล้วกันนะครับ เข้ามาดูในส่วนของภายในกันนะครับ ด้านในค่อนข้างโปร่งโล่งแล้วก็รู้สึกไม่อึดอัดเลยครับเพดานก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีส่วนที่กั้นห้องเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้เป็นห้องทำงานส่วนตัวหรือว่าเอาไว้รองรับลูกค้า วี ไอ พี ได้สบายๆ ในส่วนของบันไดทางขึ้นชั้นสองนะครับก็กั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงจะพาไปดูด้านหลังกันต่อครับ ดูสิครับทุกคนด้านหลังค่อนข้างกว้างแล้วก็ยาวมากๆเลยนะครับ กว่าจะเดินไปสุดนี่เล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียว ด้านหลังก็มีประตูเหล็กนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ติดฉากกั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีห้องเก็บของที่ติดตั้งประตูเหล็กไว้อีกสองห้องนะท่านใดที่กำลังมองหาทำเลศักยภาพสูงแบบนี้อยู่ต้องรีบหน่อยแล้วนะครับ พื้นที่โซนนี้นะครับราคาประเมินค่อนข้างสูง แล้วก็ราคาที่เราขายยังต่ำกว่าราคาประเมินที่เอกชนให้ไว้ที่ราคาสูงถึง สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว หากสนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้ตลอดเลยนะครับ